บินความไปเสา ผู้ใดมักผัวเขาขอเสียงแน่เร็ว สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เอาอีก
นกแต่แต่บินความโลกสี ผู้ใดมักผัวแอดอรดีขอเสียงแน่ เดี๋ยวข่อยมาเวทีนี่ค่ายออกข่อยคือขึ้นวะ
แม่ที่เจ้าของสอยบ่ได้สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินขวมกอไผ่ ผู้ใดว่าแพ้วเผาของไงขอเสียงได้แล้ว
การที่จะดูคนหีน้อยหีใหญ่สวัสดีแม่
สวัสดีเจ้
เจ้าหูบ่ยังเอินเจ
เอ้ยหยัง
มันคือกะลี สวัสดีอาจารย์นักดนตรีนะคะ
เบิ้งมองไหน
สวัสดีค่ะวันนี้แพรวพราวโสดนะคะอาจารย์
อย่าว่าสวดพอผู้ใหญ่บ้านอยู่ข้างเวที
ว่าได้มา
ใส่เมียข่อยอยู่ใส่ข่อยมานั่งหาเมียข่อยได้หรอเนี่ย
กูว่าละตัว กูว่าแล้ว
ว่าแล้ว
อันข่อยพาลูกนะมานั่งหาเมียเห็นเมียข่อยบ่
อีแม่อยู่ไหนวะ
เอา
เดี๋ยว
ลูกกูมาเถ่าจะสู้บัดนี้
ไปปิดประตูไว้ก่อน พวกคนจรจัดมาตั้งแต่ทางไหนน่ะนะ
เขาสิรับเลี้ยง
ปิดประตูไว้เขาสิลำเลียง
เขาสิรับเลี้ยง
สวัสดีครับคุณนาย
เขาสิรับ สวัสดีฮะสแตกยังปิดประตูไว้แล้วมาตั้งเปิดไปเคาะประตูก่อน
โอ้ดีเอาไหม กบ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 
ใครอ่ะ
คุณนาย
ฮะ
ผมมานำหาเมีย
ฮะ
มีคนอยู่บ้างกบกบกบ
แอะ
โอ้ย พ่อ อย่ามาขอไป ไปไหนเสียงประตูของบ้านผีสิง
แจ็คกี้แจ็คกี้
อะไรครับคุณนายขา
เจ้าหูบอกว่าพวกนี้นะมาแต่ใส
ดูโมโหจักมาท่านจะถาม
มันเป็นขอทาน
ขอ
มันพาลูกพาเต่ามันมาขอทาน
เฮ้ย
ไล่มันมาเดี๋ยวนี้
ขอโทษขอโทษเพื่อนขอทาน
ไม่ยัง
ขอเงินค่ะ โอ้ย อีเป็ดอันเดียวกัน นี่ พวกคนไพสกุลกาน้ำหมาสาสัว
เออ
แต่สิเขามาคนบ้านเฮียนคนลำคนรวยสิมาขอท่านขอเข่าเป็นบ่
ผมไม่ได้มาขอทานผมมานั่หาเมียผมแหม
เนี่ยเจ้าเป็นผู้จังไหน
อันสุดเขียวๆนั่นแหม
สุดเขียวเขียว
หน้าเหี่ยวเหี่ยว
หน้าเหี่ยวเหี่ยว
น้องเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยว เห็นบ่
ใส่เป็นผู้ใดดูเนี่ย
โอ้ย
เจ้าได้ค่ะเขามาถามหาค่ะ
สวัสดีครับ
เสีย
แถวนี้มันบ่มีเมียของพวกสูดอก
สวัสดีครับเสีย
มันคือสีบอมี่ครับเสียเมียผมไปทางนี่แหมเมื่อกี้นี่แหม
สุดเขียวเขียวที่มึงว่าว่าไงนี่เมียเรา
เมียเจ้า
เมียบอย ศิริชัย
เจ้าไม่ได้เมียเถ่าของแถวบัดนี้ เจ้าเสียไปเถ่าซ่าเจ้าตีเขาถามแน่
ปาดอันบอย ศิริชัยกับแพ้วแพ้วพ้าวสอง แสงทองได้กันนี่คือสิเถ่าบ่มีหม่องสิอยู่เนาะ
ผู้ใดว่ากูเฒ่า
ผู้ใดละมาไป
เนี่ย
ผู้ใดว่า
ละมา ผู้ใดมา
เขาก็มีหีอยู่เด้อเต็มส่งอยู่นี่เห็นบ่
หีก็หีเหี่ยวเหี่ยวหนา
หีเหี่ยวแล้วมันยุ่มดี
บ้า
แม่ ยังว่าอีกอยู่
เจ้าบอกไปทัวร์เด้อ
เอา โอ้ยข่อยบ่ว่างข่อยถ่ายรูปอยู่มุเจ้าเว้ากันรอด
เออเอาไทยอ่ะล่ะสวัสดีครับผมแสงทองฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
มือกี้นี่มาเอาไอ้ไส้ไปขึ้นทั้งพวน
ครับ
บัดนี้ก็เลยขนทับลูกๆเต้าๆมาหา
มากันแบบเป็นครอบครัวเลย
น้องซีซีโตเกียวมิวสิก
ซีแกม
โอซีแกมซีแกมโตเกียวมิวสิก
ขายหน้าขายตาเนาะ
น้องเพียงพิมรดา
ครับ
น้องสิ้นแส
สิ้นจัง
โอสิ้นจัง
อันนี้กับมาน้องมาเร็ว
อันนี้น้องยังนี่
น้องงัว
กูบ่กินแมวเหรอเด้อน้อง